สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชวนทุกคนทำมัทฉะลาเต้เย็นแบบง่ายๆเลยนะคะ ซึ่งรสชาติจะเข้มข้นละมุนไม่เจือจางเลยค่ะ เพราะว่าเราใช้น้ำแข็งเป็นก้อนกลมๆใหญ่ๆแบบนี้นะคะ โบเริ่มจากการนำผงมัทฉะเนี่ยไปตีกับนมสดเลยนะคะ ซึ่งนมสดที่เราใช้ก็จะตั้งทิ้งไว้ให้เป็นแบบอุณหภูมิห้องนิดนึงนะคะ ไม่ได้ใช้นมเย็นจัด เพราะจะช่วยทำให้มัทฉะเนี่ยละลายได้ง่ายแล้วก็เนียนขึ้นนะคะ จากนั้นก็เตรียมน้ำแข็งก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ สองก้อนใส่ลงในแก้วไว้ก่อนเลย ทำน้ำแข็งแบบนี้ก็จะละลายช้า ไม่ทำให้รสชาติเนี่ยเจือจางง่ายนะคะ แล้วโบเนี่ยก็เอานมสดมาผสมกับน้ำเชื่อมเล็กน้อยนะคะ แค่พอให้ได้ความหวานนิดๆ คนให้น้ำเชื่อมละลายกับนมก่อน แล้วค่อยมาเทลงไปในแก้วที่มีน้ำแข็งนะคะ สุดท้ายเนี่ยเราก็เติมมัทฉะที่เราตีไว้ลงไปแบบนี้ เทแบบเบามือจะได้ชั้นสวยงามนะคะ แล้วเราก็มานั่งทานนะ สูตรนี้ไม่มีน้ำเปล่าเลยนะคะ รสชาติมัทฉะชัดละมุนหวานนิดๆ ดื่มแล้วสดชื่นมากๆนะคะ ลองทำตามกันดูนะคะ หรือมาลองชิมได้ที่ซอยพหลโยธิน ห้าสิบสอง นะคะ โบเบิลบาร์จุ้ยสมูทตี้แอนด์มอร์ค่ะ